สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครประกันมะเร็งนะคะกับทาง AXA นั่นเองค่ะเพื่อนๆว่าเราเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าประกันมะเร็งตัวนี้นะคะ เจอจ่ายจบเลยค่ะทุกคนโดยเบี้ยประกันเนี่ยเริ่มต้นนะคะเพียงแค่ 3 บาทเท่านั้นเองนะที่สำคัญนะคะถ้าเจอมะเร็งระยะไหนเนี่ยเขานะคะมีการจ่ายเงินก้อนแบบ 100% เลยนะคนที่ทำประกันตรงนี้เนี่ยยังสามารถนำเบี้ยตัวนี้เนี่ยไปทำการลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะทุกคนนะโดยข้อมูลของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยไปสรุปให้ฟังกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครเนี่ยอยากที่จะสมัครประกันมะเร็งกันแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยโรคมะเร็งเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างร้ายแรงนะคะแล้วก็พบเจอกันได้บ่อยมากๆเลยนะคะ การที่เราเนี่ยมีประกันตัวมะเร็งเนี่ยติดตัวเอาไว้นะคะ ทุกคนนะก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดโรคขึ้นมาแล้วนะคะ ทาง AXA เนี่ยเขาก็จ่ายมาเป็นเงินก้อนนะคะ เราเนี่ยจะได้มีเงินก้อนเอาไว้ด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะก็ถ้าใครนะคะอยากสมัครตัวประกันตัวนี้กันแล้วนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพอเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าเว็บไซต์ของ AXA กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะ เราเนี่ยก็จะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ของ AXA ตัวนี้เลยค่ะ โดยตัวนี้นะคะก็จะเป็นประกันมะเร็งโดยเฉพาะนะคะ โดยเรามาดูรายละเอียดข้อมูลกันดีกว่าค่ะทุกคนสำหรับประกันมะเร็งออนไลน์ตัวนี้นะคะ จะเป็นประกันที่มีชื่อว่าเจอจ่ายจบนะคะ โดยเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่พลอยบอกแล้วนะคะ 3 บาทค่ะ โดยตรวจเจอมะเร็งทุกระยะนะคะ รับเงินก้อนเลยนะคะ 100%ไม่ต้องตรวจสุขภาพนะคะทุกคนนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รับกรมธรรม์ทันทีนะคะ ผ่านทางออนไลน์เมื่อเราเนี่ยสมัครเสร็จค่ะ แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีกันได้ด้วยค่ะทุกคน โดยมะเร็งตัวนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีส่วนลดนะคะอยู่ 10%เลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกรอกโค้ดตัวนี้นะคะ ก็คือ CAN นะคะ CER แล้วก็ตามด้วย 10 นะคะทุกคนนะ ก็ได้รับส่วนลดไปเลย 10%นะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังสามารถผ่อนได้ 0% นะคะ นานถึง 4 เดือนเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราเนี่ยยังมีตัวอุ่นใจนะคะทางครอบครัวด้วยนะคะ ก็คือเมื่อเราเนี่ยมีการตรวจสอบพบเจอตัวมะเร็งแล้วนะคะ ยังได้สิทธิพิเศษนะคะสำหรับคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ที่ซื้อประกันมะเร็งออนไลน์ไว้ตัวนี้นะคะ ก็คือรับฟรีเนี่ยความคุ้มครองให้กับบุตรของเราด้วยนะคะ ทุกคนนะก็คือใครที่มีลูกอยู่แล้วค่ะ ตัวเนี้ยก็จะครอบคลุมนะคะ ไปถึงลูกของเราด้วยนะ โดยรายละเอียดลึกๆนะคะมาเริ่มฟังกันเลยค่ะทุกคน มาเริ่มที่จุดเด่นนะคะของประกันตัวนี้กันก่อนนะคะ นั่นก็คืออันแรกเลยนะคะ ทุกคนเจอจ่ายจบค่ะ ก็คือจ่ายเป็นก้อนทันทีเลยนะคะ ที่แพทย์เนี่ยเขามีการวินิจฉัยแล้วนะคะ ว่าเราเป็นโรคมะเร็งค่ะ โดยวงเงินนะคะจะสูงสุดถึง 900,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ความคุ้มครองนะคะจะเป็นมะเร็งทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆนะทุกระยะนะคะทั้งลุกลามแล้วก็ไม่ลุกลามนะคะ ก็คือถ้าเจอเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินก้อนให้เราเลยนะ อันที่3นะคะคือสมัครง่ายค่ะ ไม่ต้องตรวจสุขภาพเลยนะ แล้วก็ซื้อได้ผ่านทางออนไลน์ค่ะทุกคน ครอบคลุมทันทีนะคะพร้อมรับกรมธรรม์เนี่ยผ่านทางอีเมลเลยนะคะโดยคนที่จะสมัครได้นะคะความคุ้มครองตัวนี้นะคะจะคุ้มครองเนี่ยตั้งแต่นะคะอายุ 15 วันนะคะถึง 59 ปีเลยก็คือถ้าเพื่อนๆสมัครวันนี้ค่ะนับไปอีก 15 วันวันที่ 16 เราตรวจเจอแบบนี้ค่ะอันนี้เนี่ยเขาก็คือเริ่มคุ้มครองกันเลยนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นนะคะจะต้องมีกรมธรรม์หลักด้วยนะคะก็คือสามารถสมัครตัวนี้ได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องมีกรมธรรม์หลักกับทาง AXA เลยนะคะทุกคนนะไม่มีค่าสินไหมนะคะทุกคนนะว่าผู้เอาประกันภัยเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ต่อหลังจากตรวจพบหรือไม่เนี่ยตัวนี้เขาก็จะไม่มีการเรียกเก็บค่าสินไหมนะคะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะก็คือสามารถนำเบี้ยประกันมะเร็งนะคะมาลดหย่อนภาษีเงินได้ได้นะคะบุคคลธรรมดาปี 2567 ได้นะคะสูงสุดเนี่ยได้ถึง 25,000 บาทเลยนะคะแล้วก็ในส่วนต่อไปค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเมื่อเราเนี่ยมีการซื้อแผนแบบครอบครัวค่ะทุกคนตัวนี้นะคะจะฟรีความคุ้มครองนะคะไปถึงบุตรด้วยนะคะที่มีอายุตั้งแต่ 15 วันนะคะถึง 22 ปีค่ะแล้วก็ยังไม่สมรสนะคะโดยไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะทุกคนเรานะคะก็ได้ฟังสิทธิประโยชน์นะคะของประกันมะเร็งจากทาง AXA ไปแล้วนะทีนี้นะคะเพื่อนๆเรามาดูตัวแผนความคุ้มครองกันดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยมีให้เราเนี่ยเลือกแผนยังไงบ้างนะคะเบี้ยประกันเป็นยังไงบ้างนะคะพอเราเลื่อนลงมานะคะเขาจะมีตารางความคุ้มครองประกันมะเร็งตัวนี้อยู่นะคะทุกคนนะโดยความคุ้มครองเนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย3แผนด้วยกันนะคะโดยอันนี้นะคะก็จะมีการจ่ายเงินก้อนทันทีเมื่อพบอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 200,000 นะคะถึง 750,000 บาทค่ะขยายความคุ้มครองไปถึงมะเร็งผิวหนังด้วยนะคะ 20% ของทุกประกันนะคะก็คือเบี้ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะโดยเบี้ยเนี่ยก็จะเริ่มต้นนะคะแผนแรกเนี่ยจะอยู่ที่825 บาทต่อปีก็คือตกวันละ3 บาทต่อวันนะคะอย่างที่บอยบอกไปแล้วนะคะถือว่าคุ้มมากๆนะคะทุกคนนะแล้วก็อันต่อไปนะคะอยู่ที่ 2,060 บาทนะคะจะเป็นแผนที่2นะคะเบี้ยก็จะปรับไปอยู่ที่ 6 บาทต่อวันค่ะแล้วก็แผนสุดท้ายนะคะแผนสูงสุด 3,090 บาทนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่เฉลี่ยแล้ว 9 บาทต่อวันนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งถ้าใครนะคะอยากซื้อแบบไหนนะคะแผนไหนเนี่ยก็อ่านรายละเอียดนะคะความคุ้มครองที่เรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันจะครอบคลุมสำหรับเรานะคะทุกคนนะอย่างพลอยนะคะพอจะซื้อเป็นแผนนี้เลยนะคะ 3,090 บาทนะคะแผนที่3ผมก็จะกดคำว่าซื้อเลยนั่นเองค่ะพอเรากดคำว่าซื้อเลยนะคะในหน้านี้เนี่ยเขาก็จะให้เรานะคะใส่ข้อมูลผู้เอาประกันภัยค่ะเพื่อนๆก็จะมีชื่อนามสกุลนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะอีเมลวันเกิดนะคะน้ำหนักส่วนสูงนะคะแล้วก็ promotion code ถ้ามีค่ะซึ่งตัว promotion code ตัวนี้นะคะเดี๋ยวพลอยขึ้นรูปไว้ให้นะคะทุกคนนะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะตัวรหัส CAN นะคะ CER 10นะคะถ้าเพื่อนๆใส่โค้ดตัวนี้เนี่ยก็จะได้รับส่วนลด on top ไปอีก 10% นั่นเองค่ะพอเรานะคะใส่ข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะตัวเช็คราคาก็จะขึ้นมาเลยนะคะอ่ะอันนี้นะคะอย่างแผนที่1เนี่ยก็ลดไป 10% นะคะทุกคนนะพอใส่โค้ดแล้วเนาะอันนี้ก็จะเหลือ725นะคะ1,854นะคะในแผนที่2แล้วก็แผนสุดท้ายเนี่ยจาก 3,090 นะคะเพื่อนๆเหลือแค่ 2,780 บาทเท่านั้นเองนะคะก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดกันด้วยนะอ่ะอันนี้นะคะก็ของพลอยเลือกเป็นแผนที่3นะคะทุกคนนะก็คือทุนประกันเนี่ยจะอยู่ที่ 750,000 บาทนะคะแล้วก็ขยายความคุ้มครองมะเร็งผิวหนังเนี่ยก็จะอยู่ที่ 150,000 บาทค่ะ แล้วก็เบี้ยประกันตัวนี้นะคะ ก็คือรวมภาษีอากรนะคะแล้วเขาก็จะมีข้อยกเว้นด้วยนะคะเพื่อนๆซึ่งอันนี้เนี่ยสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมอ่านข้อยกเว้นนะคะด้วยนะว่าเฮ้ยเขามีข้อยกเว้นอะไรบ้างในการที่เราทำประกันตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆพอใจแล้วนะคะ ก็กดคำว่าซื้อเลยนั่นเองค่ะพอเรานะคะกดคำว่าซื้อเลยมาแล้วนะคะ ก็จะมาเข้าสู่หน้านี้ค่ะ เป็นการกรอกรายละเอียดนะคะของข้อมูลผู้เอาประกันภัยนะคะ แล้วก็ยืนยันข้อมูลแล้วก็ชำระเงินนะคะทำง่ายๆ 3 ขั้นตอนนี้นะคะ ก็สามารถสมัครประกันตัวมะเร็งตัวนี้ได้เรียบร้อยค่ะทุกคน โดยในหน้าแรกเลยนะคะ เขาจะให้กรอกข้อมูลผู้เอาประกันภัยค่ะ ก็คือคำนำหน้าชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ อีเมลของเรา วันเกิดนะคะ น้ำหนักส่วนสูงนะคะ เพศของเรานะคะ สถานภาพนะคะ บัตรประชาชน แล้วก็อาชีพของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกรอกที่อยู่เพิ่มเติมไปได้เลยนะคะ ว่าต้องการให้เขานะคะจะส่งเอกสารที่ไหนนะคะ ทุกคนนะ หลังจากนั้นนะคะพอเรากรอกข้อมูลในหน้าแรกเสร็จนะคะ กดถัดไปเลย ในหน้าถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าในการยืนยันข้อมูลค่ะ เพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดนะคะว่าโอเค ข้อมูลของฉันเนี่ยถูกต้องครบถ้วนไหมนะคะ หลังจากที่ใส่ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้วนะคะ ในหน้าถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าให้เราเนี่ยทำการชำระเงินค่ะ ซึ่งในหน้าการชำระเงินนะคะ ก็สามารถชำระเงินได้ผ่านหลากหลายช่องทางนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าสะดวกแบบช่องทางไหนนะ พอเรานะคะกดชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกรมธรรม์นะคะ ก็จะถูกส่งมาให้เราทางอีเมลนั่นเองค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองนะคะ ตัวประกันตัวนี้กันแล้วนะ แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างที่มันจะมีหมายเหตุนะคะ ก็คือจะต้องระยะเวลาเนี่ย15 วันนะคะ ก็คือช่วงระหว่าง 15 วันนี้นะคะ ช่วงนี้จะยังไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจะได้ในวันที่ 16 แบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะ ก็อย่าลืมนะคะ อ่านรายละเอียดแล้วก็ข้อยกเว้นต่างๆด้วยนะคะ ทุกคน ก็วันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆนะคะ ในการสมัครประกันมะเร็งมาฝากกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครประกันมะเร็งตัวนี้นะคะพลอยก็มีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างแล้วก็สมัครตามพร้อมกันกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทาง Social media ให้เพื่อนๆติดตามกันครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยในชื่อว่า Alochar Channel นั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย